ค่ะมาชมวันนี้กล้วยไข่กระดาษนะคะ ตกเครือ นี่นะคะที่ตกใหม่ๆ ค่ะ อันนี้ก็ นี่นะคะ นี่นางคือ ไข่กระดาษนะคะ หรือเมาะมานิดค่ะ ดูจ้ากล้วยไข่กระดาษ ตกเครือแล้วถ่ายให้ดู คือเมาะไข่อุ้ยไม่ใช่ไข่กระดาษ ไข่มันหวานพูดผิดนะคะเมื่อกี้ไข่มันหวานนะคะ เลยเมาะมานิดนะคะไข่มันหวาน พูดผิดไข่มันหวานนะคะ ขอแก้ข่าวนิดหนึ่งปลูกหลายสายพันธุ์ ไข่กระดาษอีกต้นหนึ่งจ้านี่คือ ไข่มันหวานภาคใต้นะคะ ลือเมาะมานิชค่ะ ลือเมาะมานิชต้นกล้วยไข่ ไข่กระดาษ จ้ะ ถ่ายไว้ดูพัฒนาการเรื่อยๆต้นไหนที่ยัง พอรอดเราก็ถ่ายไว้ดูมีสายพันธุ์แบ่ง แบ่งนะคะอันนี้ปลูกง่ายอยู่ค่ะ จ้า ไข่กระดาษลือเมาะมานิดนะคะ ให้เห็นซูมใกล้ๆนี่ปลี นี่ลูกตระกูลกล้วยไข่ลูกสั้นๆแบบนี้ค่ะ มันๆหวานนิดๆไข่มันหวานค่ะออกมันมากกว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย